สุดน้องได้เอากระทงมาแล้วลอยเลย วิอธิษฐานเรียบร้อย นี่ต้องเอาเอิ่ม มาลอยรอบสองแล้วแหละคือลืมถ่ายคลิปด้วย นี่ แล้วก็ให้น้องก็จะลอยอยู่ในนี้ค่ะ วนๆไปเรื่อยๆอะค่ะ เขาชอบทำนะ โอ้ทุกคนดูสิ ดูกระทงที่ได้คือในนี้มันมีหลุมด้วยนะ ข้างในคือน้ำเต็มเลยนี่ กล้องเห็นนะเนี่ย นี่ ว้าว ตักน้ำมาดื่ม นี่ cheers กินเข้าไป ประสาท โอเค ก็วันปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ตั้งใจแข็งแรงเล่นกันเก่งทุกคนสวยๆรอปากปังๆ มีเงินไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้ มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ สุขสันต์วันสุขสันต์ปีใหม่ล่วงหน้าบ๊ายบาย